เพิ่งเกาะแกะฟิล์มเนาะโอ้ยเสียดายนะเห็นไหม ไม่ได้กรีดนะแกะฟิล์มนะครับ FC เนี่ย แล้วที่ทาดินหมักไปนะครับ เห็นไหมแตกลายงา
เห็นไหม
เห็นไหมช่างพาด
แค่แกะนะ
แกะเฉยๆยังแตกฟิล์ม
แกะขี้เส้นอะ
นั่นแสดงว่า ข้อดีการใช้น้ำหมักหรือว่าดินหมักอาจารย์ต้นเนี่ยกรีดบางๆเนาะช่างพาด
ครับ
ขนาดแค่แกะยังไหล
กรีดบาง
เนี่ยกรีดบางมาก ขนาดแค่แกะไหลหยดแล้ว <laughs> กรีดเมื่อคืนนี้เนาะ
มื้อเช้า
กรีดเมื่อเช้าตี 3ป่ะ
ตี 3
โอ้ช่างพาดขนาดแค่แกะเลย ให้ FC เห็นจะจะจะหยดแล้วจะหยดแล้ว <laughs> นี่คือน้ำยางอะถ้ามันสมบูรณ์มันจะอู้อยู่ตรงนี้เลยเนาะ อู้อยู่แถวนี้เลย
พร้อมที่จะออกเนาะ
พร้อมที่จะออกเลย ยิ่งมาใช้ดินหมักอาจารย์ต้นน้ำหมักอาจารย์ต้น แค่ลอกไอ้นี้เฉยๆจะหยดแล้ว
หยดแล้ว
<laughs> พูดแล้วก็ขำเนาะ โอ้ยแบบนี้ก็มี นี่เลย น้ำหมักและดินหมัก น้ำหมักสูตร2ของอาจารย์ต้น ดินหมักอาจารย์ต้นนะฮะ เมื่อกี้ยังเป็นตุ่มๆอยู่เลยนี่ไหลไปแล้ว เดี๋ยวก็จะสร้างฟิล์มใหม่อีก แต่ให้ดูว่ามันแตกลายงาเนี่ยครับเนี่ย อ้วนแตกลายงาไวมาก เพิ่งทาไปแล้วก็ขายไป2ครั้ง ทาไป2ครั้งแล้วขาย2ครั้ง ต้นนี้แหละ
ขายทุก7 วันจนพ่อค้ามองหน้าแล้ว
มาแต่ไสวะติ
บอกเขาว่า <laughs> ยาง <laughs> อันนั้นนะยาง
ยางเป็นจังไหนช่างพาดสัมภาษณ์ก่อน
ยางคือออกหลายแท้มันผิดปกติเลย
ยางมาแต่ไสวะติขายเบิดปี
บ่แม่นยามยางออกเนาะ
เพิ่นคือมีแต่ก้อนใหญ่ๆพร้อมเนาะ
ครับ
ก้อนนั้น2ลิตร ก้อนลิตรครึ่ง ก็ถ้วยอะนะ โอ้ยยางเต็มหน้าเสียแค่ลอกฟิล์มออกเฉยๆเงือดหลาย บ่ได้กรีดด้วยนี่ แล้วกรีดบางด้วยเนาะนี่ให้ดูขีดสิ รอยกรีดเนี่ยประมาณมิลครึ่ง จะกรีดหนาไปทำไมในเมื่อกรีดบางแล้วมันก็ออก
มันเป็นบางเทื่อคือกันแน่จ้ะ
บางเทื่อเนาะ
บางครั้งถ้าตะวัดมันก็จะกินหนานิดนึง
จังหวะที่มือเฮาเนาะ
เออจังหวะมันนิ่งนิ่งบ้างบ่นิ่งบ้างนะ กับที่เฮา
อันนี้ก็บาง
เมียกรีดบ้างผมกรีดบ้างนะ
เออสองคนกรีดมันแล้วแต่
กรีดสลับกัน
แล้วแต่มือเนาะสองมือสองคน
สิบ่ให้เพิ่นกรีดคนเดียว เขาต้องกรีดกับเปลี่ยนกัน
เบิ่งจังหวะกัน
บ่ต้องสลับกันทุกมีดเลย
เพราะอะไรถึงสลับ
เพราะว่า เขาต้องมาดูต้นยางเขาทุก 2 วัน 3 วันนะ
ทุกสอง
ถ้าปล่อยให้มันกรีดเฮาสิบ่รู้สภาพยางเฮานะ
ต้นยางต้นนั้นว่ามันป่วยไม่ป่วย
แม่น เฮาสิเป็นคนดูทุกอย่างเลย
เฮาเป็นผู้นำ
เพิ่นเป็นมีหน้าที่กรีดอย่างเดียว
เฮาน่ะวิเคราะห์เขาเรียกวิเคราะห์
เฮาต้องวิเคราะห์ต้องดูแล
ต้น
บางครั้งเพิ่นกรีดตื้นบ่เพิ่นกรีดลึกไปบ่เฮาก็ต้อง
บอกแนะนำ
ถอยมามั่งบางทีก็เบียดเข้าไปบ้างอะนะ ถ้าเฮากรีดอย่างเดียวกับเพิ่นกรีดอย่างเดียวมันบ่ได้สภาพมันเฮาบ่ได้เขาเอิ้นบ่ได้หยังก็ บ่ได้
บ่ได้วิเคราะห์บ่ได้เห็นภาพ
บ่ได้เห็น
ไม่เห็นภาพสภาพต้นยางต้นนั้นนั้น โอ้โห
บางทีเพิ่นก็อาจสิกรีดลึกไป บางที
แม่นอยู่
เพิ่นก็อาจสิกรีดตื้นไปนะ
สภาพโดยรวม ขอบคุณครับ FC สวัสดีครับ